ข้อความน่ารู้จากพระไตรปิฎก แจกหัวข้อธรรม ธรรมหทยวิภังค์ หนึ่งร้อยแปดสิบหก คำถามคำตอบเรื่องแจกหัวข้อธรรม ขันธ์มีเท่าไร อายตนะมีเท่าไร ธาตุมีเท่าไร สัจจะมีเท่าไร อินทรีย์มีเท่าไร เหตุมีเท่าไร อาหารมีเท่าไร ผัสสะมีเท่าไร เวทนามีเท่าไร สัญญามีเท่าไร เจตนามีเท่าไร จิตมีเท่าไร ขันธ์มีห้า อายตนะมีสิบสอง ธาตุมีสิบแปด สัจจะมีสี่ อินทรีย์มียี่สิบสอง เหตุมีเก้า อาหารมีสี่ ผัสสะมีเจ็ด เวทนามีเจ็ด สัญญามีเจ็ด เจตนามีเจ็ด จิตมีเจ็ด